Полоски, три полоски, три по три полоски. Хардбас тусовки, Адидас кроссовки. Три полоски.
สวัสดีชาว World of Tanks กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมา รีวิวเจ้า 60TP นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครที่ไม่สามารถเปิดอันนี้ได้นะ เปิดรอยตีนตะขาบนะครับ เปิดรอยตีนตะขาบเนี่ย แล้วก็รอยกระสุนได้นะครับ ให้มาเปิดตั้งค่าระยะการ วาดนะครับ ระยะการวาดของวัตถุนะ ให้เปิดสูงสุดไปเลยนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้มันจะปลดล็อกได้นะครับ มันจะเปิดได้นะครับ ตีนตะขาบช่วงล่างอะไรอย่างนี้ ก็ คันนี้ คร่าวๆก็ HP 2704 นะครับ damage ต่อนัด 630 นะครับ อัตรายิง 3.7 การเจาะเกราะ 265 นะ เกราะ 252 มิลนะครับ รวมๆนะ ปืนขนาด 152 มิล J2 นะครับ น้ำหนัก 60.2 ตันนะครับ เวลาการเล็ง 6 เวลาการเล็ง 5.0 การกระจายกระสุนในระยะ 100 เมตร 0.327 นะครับ เวลาบรรจุ 16.5 วินะ การเจาะเกราะลูก AP นะครับ 265 นะครับ การเจาะเกราะลูกทอง 362 นะครับ การเจาะเกราะลูก HE 86 damage เฉลี่ยของลูก AP 630 damage เฉลี่ยของลูกทอง 550 นะครับ damage เฉลี่ยของ HE 720 นะครับ ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ บางนะครับ ยิงได้นะ ไม่ได้แข็งเกินไปนะครับ อุปกรณ์ของผมจะใส่เป็นขวาสุดนะครับ พลังการรบ จะใส่เป็น ฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนความแข็งแกร่งผมจะใส่เป็นอันที่2นะครับ ระบบป้องกัน แล้วก็เป็น กล้องสองเล่นนะครับ ชุดกล้องรุ่นปรับปรุงนะ อันนี้ผมจะใส่เป็น ใครจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะใส่เป็นอันที่2นะ เพราะว่ามันจะได้เวลาออกตัวมันจะได้ปืดปัดหน่อยนะ อันนี้แนะนำนะครับ เป็นกล่องแดงจะดีที่สุด ให้อัพเป็นกล่องแดงนะครับ ปรับเลย Square โอ้โห เสียงนี้นะ ก็ยุทธภัณฑ์ผมจะใส่เป็นประมาณนี้นะครับ เอาอันนี้ออกก็ได้จริงๆแล้วมันจำเป็น ใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะแต่มันจะลดอะไรเยอะนะครับมันจะลบเยอะนะ อันนี้แนะนำนะจำเป็นนะครับ ใส่ไปได้ใส่เลยนะ เพราะว่า หนึ่งแหละมันก็ไม่จำเป็นนะครับ ก็ประมาณนี้ เอาละครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมกันที่1นะครับ เกมนี้ผม เล่นในแมป หุบผานะครับใช่ไหมหุบผาใช่ไหมน่าจะใช่นะ ผมเอาโหลดเร็วมานะครับผมก็เลยเป็นโหลด 15.2 วินะครับ เอาลูกทองมา15นัดลูก AP มา22นัดลูก HE มา4นัด นะครับ ก็คุมเป้าโหดๆเลยนะ แล้วก็เอากระสุนทังสเตนมาด้วยคิดว่าน่าจะได้ใช้นะครับ ฝั่งขวา รถกลางกับรถเร็วเขาขึ้นมา spot proxy spot ทางด้านของเนินทางขวาตรงกลางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เท่าที่ผมดูนะ Heavy Tank ฝั่งนี้ไม่น่าจะมาเยอะนะครับ น่าจะถ้าจะมีเยอะก็น่าจะประมาณสักคัน2คันนะไม่น่าจะถึง5นะครับผม โอ้โหวิ่งมาไฟติดนะครับ เห็นทางด้านของ J Panzer E100 นะ J Panzer E100 นะครับแล้วก็เมาส์นะ จริงด้วยครับ Heavy Tank ไปทางนู้นกันหมดเลยทีมเขานะครับ ตรงนี้เห็นคอนเซปต์ 1B นะเห็นหัวอยู่นะครับหันป้อมมาอย่างนี้ซัดไป590นะครับผม อ้าวทางด้านซ้ายมี ST1 มานะครับมายังไงไม่รู้นะ เดินมาคนเดียวด้วยไม่สนใจผมกับเพื่อนเลยนะครับ เขาน่าจะปิงหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่วิ่งแบบไม่สนใจโลกเลยนะครับ ก็จัดให้สัก654นะครับ เอาขนมไปเคี้ยวเล่นหน่อยไป กรุบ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 เลยแหละ ใครจะได้นะระหว่างผมกับ E5 นะครับ หลังกระสุนบินนะแต่เสียทีนะได้มา300กว่า damage เองนะครับ ข้างหน้าเห็นเป็นเมาเชียนกับเมานะครับ สองคันสองพี่น้องนะวิ่งไปนะ ทำไมเขาถึงไปเล่นฝั่งนู้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ซัดเมาส์โอ้ยแม่ติดราวสะพานนะครับ ถ้าไม่ติดราวสะพานก็เข้าสัก500-600อยู่นะ damage เฉลี่ยคันนี้630นะ ปืนไม่แม่นเท่าไหร่นะ ปานกลางนะตรงนี้เห็น FV 183นะ ซัดไป604 damage แหม FV 183คงยังงงไงมึงยิงมาจากไหนวะน่ะอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่เขาก็เล่นโจ่งแจ้งไปนะเขาแบบวิ่งโล่งๆนะ เพื่อนซัดไป ยิงกะระยะมาตรงนี้อ้าวเรียบร้อยฮะ FV 183เสร็จไปแล้ว สกอร์2-3นะ แหม ทีมเขานำไปเป็น2-4นะครับ มาจังหวะนี้ข้างหน้ามีฟอร์ดบีกับเจคแพนเซอร์1เจคแพนเซอร์ E100 นะตรงนี้เจอคอนเซปต์ 1B นะครับ แหม มันฉลับ ไปโดนยังไงถึงไม่เข้านะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาหลุดเร็วมาก็อย่างนี้แหละครับต้องทำใจนะเจาะน้อยนะเพราะว่ามันเป็น Heavy Tank นะครับคันนี้ Heavy Tank ของโปแลนด์มั้ง ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ข้างหน้าเห็นเมาส์ แล้วก็เมาส์เชียนนะวิ่งตามตูดกันมาอย่างนี้ กดบูทกระสุนไป ยิงใครดีแหมแข็ง แดงเถือกเลย โอ้โห ซัดไปไม่ได้ damage นะเขาหันตัวรถมาพอดีนะครับ ข้างหน้าเห็นคอนเซปต์ 1B เดินโล่งๆอย่างนั้นแต่ ผมไม่เอาดีกว่านะยิงเขาไม่ทันนะครับ เมาเชียนเก็บทางด้านของคอนเซปต์ 1B ทีมเราไปนะ อย่างนี้แย่เลยนะครับ สกอร์2-5นะครับ เมาส์ยิงเข้ามายังบล็อกได้อยู่นะตรงนี้เราโผล่แค่หัวนะครับ ซัดไปเด้งนะครับยิงยากนะ ซัดหัว ซัดลงของ ทางด้านของ ลงข้างบนของเมาส์เชียนไปยังเด้งอยู่นะครับยังไม่ตรงเป้านะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาปรับเสถียรมา ซัดไป544นะ ผมไม่ได้เอาปรับลำกล้องปืนมานะ ผมเอาปรับเสถียรแล้วก็คุมเป้ามานะครับ ตรงนี้เอาลูกฮิตซัด หน้าไป เก็บทางด้านของเมาเชียนไปนะครับ เหลือทางด้านของเจ็คแพนเซอร์ E100 แล้วก็เมา แล้วก็ฟอร์ดบีนะครับ เจ็คแพนเซอร์ E100 HP เหลือ184 damage โหโดนมา โดนมา700กับอีก300กว่าๆนะครับฟอสแหมฟอส tier 9นะ ผมนึกว่าฟอส tier 10นะครับ ถ้าฟอส tier 10ผมเราน่าจะเสร็จมันนะ ตรงนี้ E5 บุกทะลวงเข้าไปนะครับ เขายิงให้เรานะ ขอนะเพื่อน thank you อ่ะ
ก็จะไปที่รอ
โอ้ได้เหรียญเลลี่วอเตอร์ ได้ ของแล้วก็ได้ Top Gun มานะครับ ความ ยิงไป 4,016 นะ block damage ได้ 840 นะครับทำลายได้ 5 คันทำความเสียหายให้ศัตรู 7 คันนะครับ ได้ค่าประสบการณ์ชั้นยอดมา 6,039 นะครับ ได้เงินมา 87,018 นะ ได้เงินมาใช้ 43,000 หลังจากหักค่ายุทธปัจจัยไป โอเคครับ